วันนี้เราจะมาสอนโปรแกรม Microsoft Access 2010 ซึ่งโปรแกรม Microsoft Access 2010 ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดฐานข้อมูลต่างๆ โดยจะเริ่มตั้งแต่จัดเก็บข้อมูล ประมวลผล และได้ผลงานนั้นออกมา ขั้นตอนแรกในการจะทำงาน วิธีที่ 1 นะคะ คลิกที่ปุ่ม Start เลือกโปรแกรมทั้งหมด เลือกที่ Microsoft Office เลือก Microsoft Access 2010 คลิกเข้าไปเลย 2 นะคะ คลิกที่ตัวไอคอนบนหน้าจอ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างดังนี้ขึ้นมานะคะ การสร้างฐานข้อมูลสามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ สร้างจากแม่แบบนะคะ หรือตัวอย่างแม่แบบ วิธีที่ 2 สร้างฐานข้อมูลจากเอกสารเปล่า เราเป็นคนกำหนดว่าเราจะสร้างฐานข้อมูลแบบไหน แล้วเราก็คลิกที่ฐานข้อมูลเปล่า พิมพ์ชื่อไฟล์ที่จะเซฟ แล้วเลือกที่เก็บงานนะคะ เลือกไว้ที่ Desktop ตกลง แล้วคลิกที่ปุ่มสร้างนะคะ จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมต่อไปนี้ ขั้นต่อไปเราจะมารู้จักส่วนต่างๆของโปรแกรม Microsoft Access 2010 จะประกอบด้วยแถบไฟล์นะคะ แถบไฟล์ก็จะเป็นแถบที่รวมชุดคำสั่งต่างๆในแถบการจัดฐานข้อมูล New นะคะ ใช้ในการสร้าง Recent หาข้อมูลที่เราเซฟไว้แล้ว Print เลือกที่จะ print นะคะ เลือกอันใดก็ได้ค่ะที่จะ print ไปคือแถบชื่อเรื่องนะคะ หรือ Title Bar แถบชื่อเรื่องนั้นก็แสดงให้เห็นว่า ไฟล์งานนั้นชื่ออะไร เวอร์ชันของโปรแกรมเวอร์ชันไหน แล้วก็โปรแกรมที่เราใช้อยู่ชื่อว่าโปรแกรมอะไรนะคะ ส่วนต่อไปคือแถบ Ribbon นะคะ แถบ Ribbon คือกลุ่มการทำงานหลักๆไว้ด้วยกันนะคะ แถบ Ribbon ก็จะมีแถบ Home นะคะ แถบ Create แถบ External Data แถบ Data แถบ Database Tool แถบ แท็บ Fill แท็บสุดท้ายคือ Table นะคะ ส่วนต่อไปที่เราจะเรียนรู้คือบานหน้าต่าง เราก็จะมาเรียนรู้การทำงานเมนูริบบอนว่ามีอะไรบ้าง หน้าแรกก็จะเป็นแถบที่รวมคำสั่งเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลบนหน้าจอต่างๆ ซึ่งจะแบ่งกลุ่มดังนี้ แถบมุมมอง ใช้ในการดูตาราง ดูที่เราออกแบบ แถบต่อไปคือคลิปบอร์ด ก็จะเป็นแถบที่ใช้ในการคัดลอกงานย้ายข้อมูลต่างๆ ตามแบบที่เราต้องการ ส่วนเรียงลำดับและกอง แถบที่เรียงตามเงื่อนไขเป็นการสร้างเงื่อนไขตามข้อมูลที่เรากรองลงไป ต่อมาคือระเบียน กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการบันทึก การรวมผล ผลรวม การสะกดคำ หรือมีการเรียนรู้เพิ่มเติม ต่อไปนะคะ การเรียนรู้ความสูงของแถว ซ่อนขอบเขตข้อมูล ยกเลิกการซ่อนเขตข้อมูล ตรึงเขตข้อมูล ยกเลิกการตรึงเขตข้อมูลทั้งหมด ความกว้างของเขตข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะ การค้นหา การค้นหาคือเป็นในการแทนข้อมูลต่างๆ สุดท้ายนะคะ การจัดรูปแบบข้อความ ที่ใช้จัดแบบตัวอักษรต่างๆนะคะ ก็จะมีตัวอักษรของสี แบบอักษรเปลี่ยนหน้าตาแบบอักษรนะคะ ขนาดแบบอักษรนะคะ ตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ข้อความนะคะ เป็นต้น ต่อมาแท็บสร้างนะคะ เป็นแถบที่ประกอบด้วยคำสั่งที่ใช้ในการเริ่มต้นการใช้งาน ต่างๆของฐานข้อมูลก็จะมี แม่แบบ ส่วนโปรแกรมประยุกต์ แทรกหรือสร้างบางส่วนของฐานข้อมูลหรือโปรแกรมประยุกต์ฐานข้อมูลทั้งโปรแกรมต่อมานะคะ คือตาราง ตารางสร้างตามที่เราจะใช้งานนะคะ แบบสอบถาม ตัวช่วยสร้างแบบสอบถามนะคะ ออกแบบสอบถาม ต่อมาคือฟอร์ม ฟอร์มมีออกแบบฟอร์ม ฟอร์มเปล่า ตัวช่วยสร้างฟอร์ม การนำทาง ฟอร์มเพิ่มเติม ต่อมานะคะ รายงาน รายงานเป็นแถบที่รายงานเป็นแถบในการสร้างรายงานต่างๆ เมโครและโค้ดนะคะ ก็จะเป็นคำสั่งในการสร้างเมโครและโค้ดนะคะ ต่อมาคือข้อมูลภายนอก ข้อมูลภายนอกก็จะมีนำเข้าและเชื่อมโยง จะมีการนำเข้าที่บันทึกไว้ แล้วก็มี Excel Access ฐานข้อมูล ODBC นะคะ ต่อมาคือส่งออก การส่งออกที่บันทึกไว้ แฟ้มข้อมูล แฟ้ม HTML ต่อมานะคะ รวบรวมข้อมูล การสร้างและการจัดอีเมลร่วมกับโปรแกรม Microsoft Outlook เซฟจากโปรแกรมไปเข้าเว็บนะคะ ต่อมาฐานเครื่องมือ แบ่งออกเป็นเครื่องมือ เครื่องมือก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการบีบอัดหรือซ่อมแซมฐานข้อมูลของเรา เมโคร ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้รวมเมโคร ซึ่งแปลงเมโครให้เป็นคำสั่งภาษา Visual Basic ต่อมาความสัมพันธ์ ก็จะเป็นการจัดกลุ่มสร้างการเชื่อมโยงตารางต่างๆเข้าด้วยกัน วิเคราะห์ ก็จะเป็นทำหน้าที่ตรวจสอบวิเคราะห์ประสิทธิภาพของฐานข้อมูลต่างๆ ย้ายข้อมูล การทำงานคำสั่งที่ติดต่อระหว่าง Access กับ SQL Server Add-in ก็จะทำหน้าที่เพิ่มคำสั่งแบบกำหนดคำสั่งเองและคุณลักษณะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับโปรแกรม ขั้นตอนสุดท้ายในการเรียนรู้การใช้งาน Microsoft Access 2010 ก็จะเป็นการเรียนรู้การจัดเก็บไฟล์ฐานข้อมูล ซึ่งการจัดเก็บไฟล์ฐานข้อมูล สามารถทำได้ 2 วิธีคือ วิธี 1 การจัดเก็บไฟล์ให้เป็นนามสกุล .accdb หรือ .mdb 2. การจัดเก็บไฟล์ให้เป็นนาม template ซึ่งการจัดเก็บไฟล์เมื่อเราทำงานโปรแกรมต่างๆที่เราต้องการเสร็จแล้วไปที่แฟ้ม เลือกบันทึก ถ้าเราต้องการเซฟงานไปเก็บแทนที่ไฟล์เดิม เราก็คลิกที่บันทึกเลย ถ้าเราจัดเก็บไฟล์ใหม่ คลิกที่บันทึกและบันทึกฐานข้อมูล ให้เลือก Save and ให้เลือกบันทึกและประกาศ ให้เลือกบันทึกและประกาศ ซึ่งใน Save บันทึกและประกาศ เราก็สามารถเลือกรูปแบบที่เราต้องการได้ว่าเราจะเลือกแบบไหน